ต้อนรับเข้าสู่ EP ที่ 2 นะครับผมหลังจากที่เราผ่านหมู่บ้านมานะ ผมก็ได้ออกเดินทางแป๊บหนึ่งนะทุกคนแล้วเราก็ได้ครับชุดเกราะมาแล้วนะทุกคน
Wow.
แล้วเดี๋ยวเราจะไปดูกันนะครับ ว่าวันนี้เราจะไปเจออะไรบ้างนะทุกคนกับเอาชีวิตรอดพาเจ้าหญิงกลับบ้านนะทุกคน นี่ก็เป็นหน้าตาบ้านของเจ้าหญิงของเรานะทุกคนนี่เลยครับ เราลงมาที่นี่ในเกาะอะไรไม่รู้นะทุกคน แต่ว่ามันเป็นต้นน้ำแข็งไปหมดเลย ซึ่งผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันเขาเรียกเกาะอะไรนะทุกคน ผมก็ได้ทำการแบบปักเทียนรอบเลยนะทุกคน แล้วเผื่อจะไปเจอบ้านคน เฮ้ย นั่นใช่ปราสาทคนหรือเปล่านะ เฮ้ยว่าแต่ที่นี่ไม่มีมอนเลยนะทุกคน ทำไมไม่มีมอนวะ เฮ้ยเราไปขอความช่วยเหลือกันดีกว่า โอ้ไม่นะ โอ้ไม่นะ โอ้ไม่ไม่ ไม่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  Help me ถือมือเปล่าแล้วมันจะวิ่งไวขึ้นไหมอะ โอ้โอ้โอ้ชิตโอ้ โอ้บ้าเอ้ย แย่ละ เราว่าคงไปไม่ถึงแน่ๆเลยทุกคน
Run.
โอ้ บ้าละบ้าจริงๆ เฮ้ยมันเป็นน้ำแข็งโชคดีมันเป็นน้ำแข็งโอ้ยอย่าตกน้ำ ช่วยด้วย ช่วยด้วย ข้าคือเจ้าหญิง เฮ้ยอะไรอ่ะ เอาเฮ้ยทหาร เจ้าไม่รู้หรอกว่าข้าคือเจ้าหญิง โอ้โหอะไรวะเนี่ย ฉันจะไปที่นั่นให้ได้เลย สะเดยบังอาจฆ่าเจ้าหญิง ไอเนี่ยเพิ่งจะเริ่ม EP 2แล้วก็ตายกันแล้วว่าแต่บ้านนู้นมันคืออะไรทุกคน ฉันคือบอกเลยนะว่าผมแค้นมากเพราะว่าผมเป็นเจ้าหญิงเลยนะทุกคนเจ้าหญิงแห่งดิสนีย์เลยนะ ไม่นะ เราจะต้องไปดูอีกรอบหนึ่ง เมื่อกี้มันอาจจะช่วยเราตีมอนก็ได้ถูกปะ ฮัลโหลเฮ้ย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  เราลองเข้าไปดูดิทุกคน สวัสดี เฮ้ยมันไม่ทำอะไรนี่หว่าทุกคน เฮ้ยมีทหารเข้ามาว่ะ โอ้ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้วครับจังหวะนี้จุกสุดชีวิต ใช่แกวางศัตรูกับฉันใช่ไหม แย่แล้วก็หนีขึ้นบ้านก่อน หนีขึ้นบ้านก่อนหนีขึ้นบ้านก่อนฮัลโหลโอ้โหมันมาว่ะเฮ้ย ชิบหายแล้ว ชิบหายแล้วยังไม่ได้นอน save ทุกคนเราจุกหนีกับมันก่อน เฮ้ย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 มันจะตามถึงนู่นเลยก็ไม่ได้นะ หวังว่ามันคงเปิดประตูบ้านไม่ได้หรอกใช่ไหมทุกคน เราเข้าบ้านก่อนเราน่าจะปลอดภัย เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว stop ก่อน stop ก่อน stop ก่อนไอ้สัสกูตาย หรือเปล่า ไอ้สัสเอ้ยไม่ใส่ถึงหน้าบ้านเลยเย็ดเป็ด ทุกคนผมไม่ไหวสักผมชักจะไม่ไหวกับมันแล้วนะทุกคน ทุกคนเห็นอะไรในใครจะว่าผมกากก็ได้นะแม่งเลยนะทุกคน เปิดไปซะไอ้น้อง <laughs> เป็นไงล่ะไอ้พวก โอ้มันโกรธแค้นเราทุกคนติดสถานะ เผาไม่ให้เหลือไม่รับคาบ เอาละทุกคนแค่นี้เราก็เรียบร้อยแล้วล่ะทุกคน กลับบ้านของเราต่อนะทุกคน